สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาเกี่ยวข้าวนะฮะ แต่ผมจะเอา เศษชานอ้อยนะครับมา มาใส่สวนยางก่อนนะครับ ก็คือสวนยางผมก็ แปลงข้าวผมก็ถัดไปนิดเดียวนะฮะถัดไปนิดเดียว เนี่ย ผมเคยบอกว่า เศษชานอ้อยผมไม่ทิ้งนะผมจะเอาไปไหนนี่ฮะผมมาใส่ในสวนยางเห็นไหมครับ นี่ เพียบเลยนะครับ นี่เอามาจากบ้านนะครับ วันนี้มาเกี่ยวข้าวครับ เนี่ยใส่ไปเลยครับร่องยางบริเวณระหว่างต้นยางนะครับ เทไปเลย เทไปเลยฟึบ นี่ฮะ เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับเนี่ย เป็นปุ๋ยให้ยางพาราอย่างดีเลยนะครับ เคยเอากากน้ำตาลซื้อกากน้ำตาลเข้ามารถรถคันหนึ่งก็ต้องสองพันห้านะครับ เนี่ยตอนนี้เราไม่ต้องซื้อแล้วไม่ต้องใช้แล้ว เราก็ใช้เป็น เศษชานอ้อยไปเลยนะครับ ยางครับขึ้นมากินปุ๋ย <laughs> ลากขาวจั่วนะครับ เนี่ยทั้งสวน เนี่ยทั้งสวน ชานอ้อยเพียบครับเนี่ยใส่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันหมักกันมันมีความร้อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันก็จะย่อยสลายไปนะครับจุลินทรีย์มันหมักทับถมกัน จุลินทรีย์มันย่อยสลายนะครับ มันหวานครับเนี่ยเป็นเป็นอาหารจุลินทรีย์อย่างดีเลยนะครับ แป๊บเดียวย่อยสลาย ครับ แป๊บเดียวย่อยสลาย นี่ฮะ นี่ บางกองก็เริ่มดำเริ่มคล้ำแล้วนะเห็นไหม บางกองก็เริ่มดำเริ่มคล้ำ นี่ครับ นี่ครับนี่ เนี่ยแต่เป็นกอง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  บางทีก็ไม่ได้คลี่ ได้กระจายไปนะครับก็กองกองไปเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเศษอ่า ถั่วนะเป็นต้นถั่วลิสงที่ นำมาทิ้งนะครับนำมาหมัก เพื่อที่เป็นปุ๋ย เดี๋ยวจะไปใส่แป้งอ้อยครับเนี่ยเดี๋ยวจะไปใส่แป้งอ้อยแต่ยางก็ได้กินไปแล้วแหละนะต้นยางก็ได้กิน กินอาหารจากกองปุ๋ยตรงนี้ไปแล้ว เริ่มย่อยสลายแล้วเห็นไหมตอนแรกกองสูงมากครับ กองสูงถึงไหล่ฮะตอนนี้ยุบลงมาเนี่ยยุบลงมาถึงถึงหัวเข่าแล้วเนี่ย ยุบพอมันย่อยสลายมันแห้งนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ส่วนตรงนี้ก็เป็น อันนี้เป็นเศษอ้อยที่ที่มันมีหนอนเจาะมีอะไรเนี่ยก็ ทิ้งทิ้งมาทิ้งมากับชานอ้อยนะครับก็ขึ้น เต็มเลย อันนี้ห้องแลบผมครับเนี่ย ก็มีกองปุ๋ย มีถังหมักนะน้ำหมักปลานะครับต่างๆ ถังน้ำหมักปลา เป็นปุ๋ยต่างๆครับปุ๋ยหมักอะไรต่างๆที่ผมใช้ในจะใช้ในแปลงอ้อยผมนะฮะนี่ ห้องแลบห้องปฏิบัติการ <laughs> นี่ชานปุ๋ยครับ เอ้ยชานอ้อย ชานอ้อย โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปเกี่ยวข้าวนะครับ ยางปีนี้ออกดีมากนะครับ ออกไหลจวกๆเลย โอเค เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อกากน้ำตาลมาใส่แล้ว เรามีธาตุอาหาร นะซึ่งมีความหวาน เป็นอาหารของจุลินทรีย์ช่วยสลาย ซึ่งยางพาราชอบมากนะครับ เนี่ยชานอ้อยยางพาราชอบมากนะมันขึ้นรากมันขึ้นมากินปุ๋ยขาวจั๊วะเลย นะครับ ขึ้นมาดูดปุ๋ย จากชานอ้อยนะครับ ธาตุอาหารจากชานอ้อยเนี่ยนะครับนู่นเนี่ยทางนู้นทางโซนครับ ใส่เป็นกองกองเลยครับนู่นฝั่ง ใส่เป็นกองกองเลย ครับ ยาวลิบเลย ไม่ทิ้งฮะ ใช้ประโยชน์คุ้มค่านะครับ เราไม่ทิ้ง คือปุ๋ยชั้นดีนะครับชานอ้อย แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในเมืองนี้ก็ลำบากหน่อยใครใครมีอาชีพคั้นน้ำอ้อยขายในเมืองก็ไม่รู้จะไปทิ้งที่ไหนอันนี้ก็ มันก็ไม่สะดวกนะแต่สำหรับผมแล้วผมอยู่บ้านนอกนะอยู่บ้านนอก ที่ที่ เราจะนำมาใส่เป็นอาหารของพืชเยอะมากครับมีมีแปลงหลายอย่าง ยิ่งเยอะยิ่งดีนี่ครับ โอเคครับนี่ครับก็นี่คือคือประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะของชานอ้อยเศษชานอ้อยที่เราหลังจากที่เราหีบน้ำอ้อยแล้วนะครับ ลากันไปด้วยภาพบรรยากาศสวนยางครับ กับกองชานอ้อยเป็นกองกองยาวๆ โอเคนะครับสวัสดีครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับผมสวัสดีครับ